โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V กันอีกเช่นเคย และในวันนี้ผมจะมาเล่น skin ใหม่ของช่างแต่งศพในโหมด 8v2 นะครับ จะฮาและวุ่นวายกันขนาดไหนไปรับชมกันได้เลย
เกิดสถานีสอง
อ๋อ
อ่ะเกิดหน้าบ้านสองชั้น
เกิดหน้าบ้านของฉันเหมือนกันประเด็นคือเกิดกันพร้อมกันเลย
<laughs>
อุ้ย แจ็ค
อุ้ย อุ้ย
อี
กำลังเดินไปเลย
อีกก็ซื้อกับ
แจ็คกับใครวะ
เกตเกตเกตเดินไปสะพานมาพัง
โอ้ยไม่ปลอดภัยเลย
ปั่นไหนกันบ้างวะ <laughs> อ๋อเหรอ
เกตกำลังล้อมย้อมอยู่ตรงสะพานมาพังเดินมาหน้าบ้านสอง
โอ้ยเกตมา
เขามาเหรอ
ชั้น
เกตมาเกตมา เอาใครวะ
งั้นเราวิ่งก่อนนะ
เดี๋ยวนะเอาเราเหรอ
เขา
เอาเรา
น่าจะใช่เขาเอาเราอะ
พี่สอนรอด
ทำไม ทำไมกันหนอ
พี่สอนรอดเอ็มบาคุย
ทำไมหนอ
แต่เนี่ยที่ผมวิ่งมาก่อนไง อุ้ยโทษ
โอ้โห ไม่
ไม่ไปปั่นเครื่องอื่นดีกว่า
เห็นหลายรอบเลย
อืม
ไปไปไป
อ๋อรู้แล้วทำไมเอาขาวก่อน
อุ้ยแจ็คแจ็คอยาอยา ทันไหมเนี่ย
นั่งไม่ทันนั่งไม่ทันนั่งไม่ทัน
เออทันครับ โอ้รอดเออ
มาลงมาลงมาอยู่ข้างล่าง
โดนรู้เหรอ
ยังรอดยังรอดยังไม่ตาย
มาหลังมา
อ้าวนี่เจเหรอ
เออ
อุ้ยป๊อกแป๊กวัดอันนี้
นะ
อ้าวมาแตะแล้วก็ไป
โอ้โห
โอ้ โอ้โหอยู่เราบริเวณใกล้เคียงกันซะด้วย
หวาดเสียว
ไปจิกวิกทนายมาดีกว่า ทนายอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ โอ้เอาวาดไม่ได้
เมื่อกี้เสียงทนายร้องลั่นแมปเลย
ทนายแบบทรมานกรีดร้องโอ้โห
อืม
สวัสดีสวัสดีอาเจ้เอ้ยสวัสดีสวัสดีพี่แจ็ค
คนหนึ่งอยู่หน้าบ้านอีกคนหนึ่งอยู่หลังอยู่ในบ้าน <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย ใครเอาบิงมา นั่น
อ๋อเกตเกตเกต
เอสนะแล้วแจ็คเอาอะไรมา
โอ้ย
คุณคาพอรู้หรือไม่ คือ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่า
ไปตายกันหมดเลย
แจ็คยังไม่กดปีเปอร์ยังไม่กดอะไรเลยยังไม่รู้เลยว่าเอาอะไรมา
ตัวทองหรือเปล่า
อืม
ไม่ทราบ
ไม่ใช่ว่าเรายิง
แต่ห้องวีสองคนเลย
ไม่ใช่ว่าเรายิงปืนไปพี่มีตัวทองกับน้อง
โอ้ยเงินหมดแล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีเงินเลย จนเหลือเกิน
อุ้ย
อุ้ยเขาตามหลังมานะเขาตามหลังมา
อุ้ยอ้าวอ้าวแจ็คอยู่นี่เหรอ
แง่
อ้าวแจ็คอยู่นี่เหรอ
ซื้อเหล้าไม่ได้
เออ ไอเราก็หวังดีจะไปช่วยสรุปหันมาตามเฉย
ไม่เห็นแจ็คเลยเนี่ย อุ้ยบลิงบลิงบลิง
อุ้ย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 อะไรวะเนี่ย
แจ็คบลิงแจ็คบลิง
กระบิงคู่เอาปืนไปเลยซื้อปืนไปยิงอัดหน้า
เอาแจ็คบิง อุ้ยเชี่ย
<laughs> ไอ้หลุมอยู่
ข้างหลังก็คือ
ไอ้นี่หลุมอยู่สะพานม้าพัง
อืม กำลังมาดื่มน้ำหอม อุ้ย
โอ้ย
อังยองอ้าวน้ำหอมเอลเค
อ้าว
น้ำหอมเอลเค
อ้าวอีนี่
โอ้โหแล้วแจ็คก็มาลุม
ชีเรเดอร์ชีเรเดอร์อยู่ไหนวะ อ้าว
ห้องวีอะ ห้องวี
โอ้ แต่งหน้าไม่ทันน่ะ
เงินเงินหมดแล้ว
ไม่ได้
เราจะตายกันหมดไม่ได้นะ
มีใครป่าไหมเนี่ย
มีคนปั่นอยู่ ไง
โอ้ โหของใจดีสองคน
เรามีตาบอดอยู่ที่เรามีตาบอด มีเครื่องจะเตรียมแล้วเฮลมี มันอยู่ตรงนี้กับสองตัว
ช่วยยังไงนี่มันมีคนเฝ้าหน้าบ้านกับในบ้านอะ
ช่วยด้วย
โอ้ยเครื่องเตรียมแล้ว
เครื่องเตรียมแล้ว
เครื่องเตรียมแล้ว
ช่วยด้วย
อ่ะเอ้ย
อ้าวแล้วใครอ้าวอ้าว อุ้ย อยู่ข้างหน้า หายแล้ว โอ้ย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 
ไอ้ฉันตาย บ่อยฉันตายเธอ
บายบายนะชาโก้ เราจะคิด
โอ้ยทำไมชีวิตมันช่างโหดร้าย มาช่วยเพื่อนแต่โดนเพื่อนแกล้ง
โดนเพื่อนเก่ง
อยากจะบอกว่าเก้าอี้ในห้องมีตรงนี้ไปสามอันแล้ว
อ๋อ
เก้าอี้จะหมดแล้วแหละ
อ๋อ นี่ไงฝั่งเลย
เก้าอี้หมดแล้วมั้ง
ห้องวีนี้ยังรับคนได้คนหนึ่ง
ฝั่งนู้นหมดเลยดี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 
บุรุษ เออวาดไว้ถ้ามันจะตายนะ
ประตูเปิดแล้ว
โอ้ยแจ็คมาแจ็คมาแจ็คมา
เออแล้ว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 เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมันตี
อืม
ว้าติดโลกา
อ้าว
อ๋อ
เราต้องยื้อให้บุรุษอ่ะ โอ้ย รีบออกไม่ได้
ยื้อให้เขานะ
ต้องออกแล้วแหละ
ต้องออกแล้วอ่ะโลง
อ้าว
หายเออ <laughs>
ลองหายไปก่อนแล้ว
เออ
ไอ้ยสูตรใหม่เสียสละหนึ่งและรอดสอง
เออ ตายกันหมด
ตีนอกตายหมดตีเราล้อสอง
อุ้ย
โอ้ตาบอด หลุมอยู่ตรงไหนนะเออ
อ่า สะพานม้าพังอะไอ้ข้างหน้าตาบอดอะ
ข้างหน้าตาบอดโหแล้วแฉลงอยู่ใกล้ไกล
ไม่ถ้าบุรุษตายอะก็ไอ้นี่เหมือนกัน โอ้ไม่ตาแก่มาแล้ว ตาแดงหมดแล้ว อ้า
โอ้ยโอ้โหพุ่งชนเต็มหลัง
อุ้ย
เฮ้ยจุกเก่งว่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมาลุมแล้วลุมแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้า
อุ้ยล้ม
เฮอร์เรอร์ช็อก
อืมแล้วเป็นแบบที่แบบสมดุลแล้วอะสมดุลที่สุดแล้ว
อืม
เกิดบนบ้านเกชา
โอ้ย เขาเกิดมามีฉี่สองตัวลายล้อมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเกส
เอออีวาเกเลียนอีวาเกเลียนอยู่ ของฉันริมแบบ
เดี๋ยวนะมันตีเดิมปะเกสกับอีฮากวาเนี่ย
ฮะ โอ้ยไม่เอาดิ
สรุปคนเดิมที่เดิมเจอเหมือนเดิม
โอ้ยหัวปล่อยฉัน โอ้ยฉันเพิ่งเกิด
โอ้ยโอ้ยตีใหม่ skin ใหม่ skin ม่วงเออ
อีทากวาไนท์ซีซ่า
โอ้ ย ฉันกำลังจะตาย
เออ นี่ไงไหนไล่ไหน
<laughs>
ตอนนี้ไหนกำลังไล่ไหนอยู่นะตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้เร็วๆอันนี้เร็ว
ใครใครมาวะ
อ๋อเกสปลาทู ปลาทูแม่กองกำลังวิ่งไป
ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังโดนดูดกำลังโดนดูด
บอกตำแหน่งของท่านมา
เอออยู่กลางแมปครับ
ยังไม่เอาโอเค
กำลังจะไปภูฝานกำลังจะไปภูฝาน
โอเคโอเค
โอ้ยเกรดมา
แน่ใจนะว่ากลาง
เออ ไม่กลางอยู่หน้าภูฝานแล้ว
โอเค
เขามีปิดหน้าต่างนะเนี่ยอีวานมีปิดหน้าต่าง
มีบนมีบน
เอออ้าวอยู่ไหนอ่ะ คน
มา
อยู่
คนตรงนั้น
แล้วมาแล้ว
ข้างหลัง
ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วมากันทีเดียวค่ะ
รถไฟ รถไฟกันแล้ว
คน
โอ้ยโดนตี
ฉันก็
อ่ะแล้วเอาเขาเลย
อ้าวอ้าวเขาไม่เอาอะไรแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอา
เออคิวเราหน่อย
ลงไป
เอ้ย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 
มันดูด
เออ
เฮ้ยไอ้เกสอยู่ตรงนั้นก็ด้วยทำไงดีวะเนี่ย
เออสวยชี้เออสวยสวยสวย
อุ้ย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 เออ
ทำงานเป็นทีมเราทำงานเป็นทีม
รอดแล้ว
เรากำลังกันที่นะ
อุ้ยเดี๋ยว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 มันลุม
รอดแล้ว โอ้โห
มันลุม
เขามามันลุมเขามาลุม มันลุมมันตุ่มไอ้
ฉันจะตุยแล้วไหม
สวัสดีเจ้าสวัสดี
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ยเก็บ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 
เฮ้ย
ทำไมอยู่ดีๆมันก็โดดมันมาลุม
เฮ้ย
เดี๋ยว
ใคร teleport
เพื่อนเพื่อน
ใคร teleport อะ
เฟสเดียวตายอีกแล้วเหรอ
เราไม่รู้
อ้าวเพื่อน
คำสาปเฟสเดียวตายไม่นะ
เทปนะ น่าจะเทป teleport ไม่เห็นอีหวานวะ
อุ้ย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังไม่เป็นคำสาปยังไม่เป็นคำสาป
ไม่ไหวแล้วเทปเราถึง
มองไม่ทันขอโทษ
ไหนใครใกล้ตายนะ
เจออีวานเข้าไป
สาวน้อยใช่ไหม
ไอเรียก หลอนเลย
ป่ะ วาดหน้าก่อน จะตายจริงไหม เอ้ย
เจออีวานเข้าไปหลอนเลย
นั่งแล้วไปเกิดซะ เออ
ไปเกิดมาเป็นเด็กในเซอร์
โอ้ยมันมาแล้ว
เมื่อกี้มันพุ่งมากเลยเมื่อกี้
โอ้ฮันตมันมาลุม อุ้ย
เสี่ยวน้อยเสี่ยวน้อยอย่าเพิ่งตุย เนี่ยมันเป็นรังแกค่ะ ไม่นะเจ๊คุณดูเธอมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ย
เห็นอีพุ่งไปข้างหลัง
โอ้โห โอเกสอยู่ข้างหลังก็ว่าทำไมเป้าไม่ขึ้น ไม่ทัน
ก่อนเรื่อง เสียวโดยตุยแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะบอ
โอ้ไม่
ดีครับสวัสดีครับ
ย
พาแม่มาหา
แล้วเขามาเอาฉันต่อเอ้ยเขาฟ้องใครวะ
กลับไป
เฮ้ยน้ำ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 เกือบแล้ว
ไอ้นี่หลุ
น้ำเกือบแตก
มอยู่หน้าสุสาน
นางภูผาเหรอ
หลุมหน้าสู่แสน โอ้โห
รู้สึกเหมือนแถวนี้มีอีวานที่เหลืออยู่ใกล้
อีเม โหเพื่อนโดนลุม
อุ้ย
ๆนี่อันนี้ของใครวะ
โอ้โห เกรซไม่กดตัวทองเลยอ่ะ อ้าวเพื่อน ปั่นกันอยู่เหรอ
อืม ใช่เอ้า เอาดิ
กำลังรับพาตัวเพื่อนกำลังไปปล่อยที่นา
เอ้าคุณทำไมทำแบบนี้ล่ะคุณ
อุ้ยหลุดแล้ว ไม่เธอหนีก่อนเธอหนีก่อนมันมาซ่อนก็ซ่อนเธอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาหลังให้
ตา ตานี้โอ้ย
คิดเอาเราคิดเอาเรา
เอาอีทากวาไม่เห็นอีทากว ไม่เห็น
อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้พวกเราต้องรอดให้ได้มาบล็อกต่อ <laughs> เออบล็อกต่อ
อุ้ย
แก้จะหมดแล้ว
อยู่นะ
หิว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 เลย
อ๋อ <laughs> เกรซเดินผ่านไปแล้ว
เอ๊ะทองกวา ทองกวาอยู่ข้างหลัง เห็นไหม
แล้วเอาเกรซไม่เห็น <laughs> เอาเกรซไม่เห็น
ทองกวาก็ไม่เห็น
เอาเกรซซื้อของ
อีทากวามันไล่เราอยู่ไงมันได้ไม่ไปเห็นไง
อะไรนะเจ้า
กูถูกเลือกไอ้ผิดหวัง
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เครื่องที่เก๊กำลังไล่เพื่อนอยู่มันใกล้เสร็จแล้วอะ อึบก่อนนะชาโดเพื่อนใกล้ปั่นเสร็จแล้วอึบหน่อย
ช่วยอึบอยู่อึบอยู่
เขาโดนเกรซไล่อยู่
กำลังเฮลเพื่อน
<laughs> โอ้ยโดนตีแล้ว
เราเตรียม99ให้ละ
เฮ้ยเกรซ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะทูไม่โกง
ไม่ได้ไม่ได้
99มีสองเครื่อง99มีสองเครื่องไม่ต้องกลัว
ใช่มีสองเครื่องแล้วไอ้เครื่องเราน่าจะไม่ได้เพราะว่ามันเข้าสองคนเลย
เฮ้ยจริงๆ 99มีสามเครื่อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อือ
<laughs> กี่เครื่องกันแน่เนี่ย
อือ
พิมพ์ดิพิมพ์พิมพ์
อือ อือ
อ้าว
อือ
อ้าว
อือ
โอ้ย
มันล้ม
โอ้ยโอ้โห โห จนอย่างนี้เลยเหรอ
พอล้มแล้วไม่จุดก็ตายแล้ว
คือเข้าใจว่ามันต้องจูดแต่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยแล้ว
โอ้ไปอือ
แบบนั้นแหละ
อืออือ หยุด
อ้าวแล้วเขานั่งแทน
มันหยุดแล้ว
เออ สองชั้นกลางเพื่อนน่าจะเปิดอยู่
teleport
อ่ะ
อีทากา teleport
หันไปสองชั้นกลางได้เลย เอา
Teleport teleport teleport
ไหนวะน่ะ อุ้ยอุ้ยชิ
อ่าใครถ้าใครจะมาช่วยอ่ะขอ item ด้วย เดี๋ยวนอตัส
ไม่มีของ
เห็นนะไนท์ เราเห็นนะ
ไอ้ยไม่
นายไล่ไนแล้วก็นายก็ล้ม
เราเห็นนะ
จุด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  จุดจุดจุด
ฉันจะช่วยใครได้ฉันไม่มีของอะไรเหลือแล้ว
เอ้ยไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
<laughs> ไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่มี
โอ้โหเฝ้าสองตัวเลยเนี่ย
โอ้สองชั้นดินแม่ก็เปิดแค่นิดเดียวเอง เอาหลุมไหมล่ะ หลุมไหม
กำลังซื้อเปลืองแล้วลำเลียงปืนไปให้
ลำเลียงอาวุธเถื่อน
ลำเลียงปืนไปให้อยู่ เห็นไหม
โคตรอันตรายเลย
ทันไหมเนี่ย
อ้อ teleport คู่
อุ้ยอุ้ยหัน teleport มาเนี่ยนะ
teleport คู่
ลำเลียงปืนลำเลียงปืน
อุ้ยเขาเห็นเราด้วยไงประเด็นอ่ะเขาเห็นเราไงเขาเห็น
พอเขาจ่ายเดี๋ยวเขาจ่ายปืน อีกกระบอกหนึ่งอีกกระบอกหนึ่งเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้เปลือง
อุ้ยอุ้ยอีกคนนึงอยู่ตรงนู้นอีกคนนึงอยู่ตรงนู้น
วิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด
ใช่ต้องวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด
ตอนเนี้ย
วิ่ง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 
เราน่าจะรอดแล้วใครจะตายบ้างใครจะตายบ้างจะได้วาดให้
อะไรมาแล้ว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 มา
เอ้ยเอ้ย เอ้ยวาดไม่ได้
รอหันมาให้เลย
โอ้โห ไม่ต้องออกแล้ว ต้องออกกันแล้ว
ต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
เดี๋ยวคนใจมือจะตายแล้ว
อุ้ย ตาแดงตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้ว
หนีเถอะ
ก็ได้ที่ไปได้ประตูเปิดประตูเปิด
ประตูเปิดประตูเปิดไว้
แพทมีมืออ้าว
วิ่ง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 เออหัน
<laughs> ฮันยอมแพ้ไปแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของช่างแต่งศพนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เป็นคลิปที่เรานั้นเปิดไมค์พากย์ด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร โปรดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ